สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ กรงของพี่เทียนชัยครับเมื่อก่อนใช้ชื่อกรงว่ามิ้งฟาร์มครับเดี๋ยวนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เทียนชัยกัน ครับนี่ครับพี่เทียนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เทียนเริ่มนกเลี้ยงนกตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
เลี้ยงตั้งแต่ อายุ10กว่า ตอนเรียนม
แล้ว แล้วที่เลี้ยงแบบแข่งจริงๆอ่ะเท่าไหร่
ก็แต่ก่อนก็แข่งอยู่ศรีสาร
อยู่สุริสารเหรอ
เออ
อ๋อก็ต้องอ๋อรู้จักพี่แก้วพวกนั้นเนี่ยแก๊งนั้นเนี่ย
รู้จักตีเฮียแก้วเขาอยู่สี่แยกบันควาย
อ๋อแล้วก็มีพวกพี่เลยวะที่ตักพี่แมวพี่เมย์เลยนะฮะ
ใช่พี่แมวร้านทอง
แล้วพี่เป็ด
เออ
แล้วนั้นเขาเลี้ยงอยู่พี่มนูนเนี่ยนะ
เออรู้จักหมดแต่พวกนั้นอยู่อีสานต้องรู้จักกันหมดอ่ะ
เอาแล้วก็รู้จักพี่ตีดิ
รู้เฮียตีหัวโค้งเออเออจันรู้จัก
ตี เออรู้จักเหรอ รู้จักนิพัฒน์อ่ะ
ไม่แน่ใจจำไม่ได้อยู่ตรงไหน
นิพัฒน์ที่อยู่ตรงใกล้หัวโค้งอ่ะ เหรอแล้ว
เฮียหลอเฮียหลอร้านกฤษดา
อ๋อ
อันนั้นรู้จักร้านตัดผมอ่ะ
เออแล้วแต่ผม
น่ารู้จัก
รอ
อ่า
เออเอาแล้วเลี้ยงสู่พันธุ์มากี่ปีอ่ะ
ผมอยู่ตั้งแต่เล็กเลยแล้วก็เลี้ยงสิบสิบอายุ10กว่าเลี้ยงแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่ก็ประมาณ ปี30มั้งมาอยู่ที่เนี่ย
เอาแล้วพอย้ายอยู่นี่เริ่มแข่งสายไหนอีสาน
สายอีสานไอ้ยสายใต้
เอาแล้วตอนนั้นใช้ชื่อมิ้งฟาร์มยังใช้ชื่อกรงว่าไง
ตอนนั้นใช้มิงฟาร์มแล้ว
แล้วเอาแล้วทำไมถึงใช้มิ้งชื่อที่มาของมิ้งฟาร์มคือไง
ก็ของเฮียมิงไงเฮียมิงอยู่ตราด
เขาเพาะนกมาให้หรือยังไง
ไม่เขามาลงทุน เลี้ยงที่นี่เลี้ยงที่บ้านนี่
อ๋อเอาแล้วตอนนั้นพี่พันนกพี่มีอยู่แล้วหรือเข้ามาให้เลย
แล้วก็ ไม่มีตอนนั้นก็ไปเอาตะเวนซื้อเฮียมิงเขาก็ไปพาไปกง เฮียปั้งอ่ะเฮียปั้งเขารู้จักกับเฮียมิง
อ๋อ
แล้วก็พาไปกงสมรณรงค์ไปหาพี่สินชัยจงวัฒนา
อ๋อ อ๋อ แล้วสมัยก่อนพี่เริ่มเลี้ยงสมัยก่อนเริ่มแรกเลยพันธุ์ที่เด็ดสุดเลยที่ว่าพี่ว่ามันแน่ในผลสมัยก่อนเลย
ก็ค้ากันสมัยก่อนได้ค้ากมา
เจนเซ่นคาร์กใช่ไหม
เออค้ากมูลีแมนของสอนเทพอ่ะของพี่เอาจากพี่สินชัย
มันจะเป็นสียังไงอะพี่
มันแต่ก่อนมันเป็นสีกะสีตะกั่ว
พี่แล้วไงต่อแล้วมันเป็นสีอะไรนะนกจะเจนเซ่นคาร์กมันสมัยก่อนคาร์กนี่เป็นสีอะไรเทาตะกั่ว
ครับแต่ก่อนที่ได้มามันเป็นสีเทากับสีเทากะตาเงิน
ตาเงินแล้วมันบินตอนนั้นเล่นแต่สายใต้แล้วดีไหมระยะ ไหนที่แบบ
ตอนนั้นมันทั้งใต้ทั้งอีสานอ่ะก็ดินดีส่วนมากมาถ่ายได้มารู้สึกได้มาไข่มาสี่ใบมั้งแล้วก็
อ๋อพี่ได้เป็นไข่เหรอไม่ได้เป็นตัวเหรอ
ได้ไข่ไม่ได้แล้วตอนหลังถึงจะได้ยืมตัวเข้ามาตี
ได้เป็นไข่มาสี่ใบแล้วก็มาเป็นต้นตระกูลเหรอ
แต่ เป็นต้นตระกูลเลยให้ลูกถ้วยทุกตัว
แล้วมันถึงมันแข่งเนี่ยต้นถึงไหนอะจุดแรกถึงจุดเท่าไหร่
ทุกได้ถึงหนองคายเลย
รอ
เออสมัยก่อน
เอาแล้วที่ไปเอาของสมพรณรงค์นั่นตอนไหนยังเนี่ย
ก็เนี่ยแหละไล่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 เลี่ยกันเนี่ยแหละเฮียปั้งรู้จักเขาก็พาเขาไปเอา
แล้วก็ แล้วก็เอามาเอาผสมกันนะ
เออมาเผากัน
แล้วของสายสมพรณรงค์จะเป็นสียังไงพี่
ก็มีเทาปีกขาวสมัยก่อนมันจะเป็นเทาเป็นกะเยอะ
อ๋อ
เป็นเทาเป็นกะเยอะสมัยก่อนเก่งของเขาก็เก่ง
แล้วของสมพรณรงค์นี่พี่บินสายไหนสายได้ทั้งสองสายเหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
รอ
เออเหมือนกัน
พี่แล้วพี่เทียนแล้วตอนนั้นที่แข่งที่สมาคมส่งเสริมที่ดังสุดเลยสมัยผมเลี้ยงเนี่ยผมรู้จักพี่ในประมาณนั้นตั้งแต่ปี1998อะ
อืม
ตอนนั้นดังมากมาทีนึงหนึ่งประมาณที่50
ใช่
90ใช่ไหม
ใช่ 1 ถึง 15เคยมีเลย
อ่าใช่แล้วไอ้ตอนนั้น คือตอนนั้นก็คือเหล่าพวกเนี้ยจะเริ่มต้น
ใช่ ใช่ยังไม่ทำอินเตอร์แล้วฝั่งนั้น
แล้วใครเป็นคนพี่เป็นคนเข้าคู่เองหมดใช่ไหม
ก็มีเข้าเองด้วยแล้วก็มีของพี่ชิดบางทีก็เข้ามาให้
นี่คิดนี่คือนักคิดที่อยู่ตอนนี้เลี้ยงอยู่ที่
สมพรณรงค์ไงเออสมพรณรงค์
อ๋อ คือเข้ามาให้ว่าเอาตัวนี้เข้าตัวนี้ใช่ไหม
อ่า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 
แล้วก็ตีคู่เดิมไม่เปลี่ยนคู่เลยใช่ไหม
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็เหล่าลงเหล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วเวลาเมื่อก่อนพี่เลี้ยงก็ซ้อมเองใช่ไหมพี่
ก็ซ้อมเองซ้อมเอง
ก็คือเลี้ยงคนเดียวกับภรรยาพี่ไหมไม่มีคนอื่นเลยไม่มีเด็ก
อ่า ไม่มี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 เลี้ยงเอง
สมัยก่อนสนุกไหมพี่สมัยเมื่อ
มันสนุกสมัยก่อนมันเลี้ยงกันหน้ากว้างไงแถบเนี้ยแถบแม่น้ำฝั่งวิภาวดีเนี่ยจะฝั่งแม่น้ำเนี่ย คนมาเลี้ยงกันเยอะลงไปเนี่ยบางอะไรก็เรียกแจ้งวัฒนะ บางโพบางกระบือบางลำพูไปถึงเยสุราชนู่นไปถึงมหาชัยนู่น
อืม อ๋อไม่น่าเวลามันบินไปมันไปเทียมร้านมันไปทั่วเลย
เออ ผ่านไงเออมันผ่านนกมันผ่านไงเนี่ย
เฮียกงเฮียกวยแถวนั้นมันผ่านบางกระบือไปหมด
ใช่ใช่ ใช่
แล้วตอนนั้นสมัยเนี้ยสมัยนี้มันไม่มีแล้วแถวนี้
สมัยนี้เหลืออยู่กรงเดียวฝั่งเนี้ยเหลือกรงเดียวเลยตะวันตกกรงพี่เนี่ยเหลือกรงเดียวที่แข่งอะ
กงไหนอ่ะ อ้าวแล้วก็อื่นเริ่มหมดแล้วบางกระบืออะ
เลิกหมดแล้วไม่มีเลี้ยงแล้วไม่มีแล้วไม่มีใครแข่งเลย
แล้วกงเฮียสุราษฎร์อ่ะก็
เยตุราชมีแต่ไม่แข่งอีสานเขาก็จะตีฝาก
มันก็เลยมาไม่ถึงนี่มันก็มาไม่ได้ใช่ไหม
มันก็มามันไม่มีฝูงอ่ะ
อ๋อ
มันมาก็เฉพาะตัวมันที่มันเก่งๆแล้วก็
ก็คือต้องทางไกลแล้วเท่านั้น
ใช่มันก็มีโอกาส
เอาแล้วพอหลังจากที่พี่ตอนนั้นบูมบูมเสร็จ
ก็ไปไกล
แล้วผมก็หายไปจากผมก็เลิกแล้วใช่ไหมแล้วพี่ก็ยังเลี้ยงอยู่แล้วพี่มาเปลี่ยนเป็นอินเตอร์ตอนไหนอะ
ยังอยู่ ก็ตอนหลังเนี่ยมันรู้สึกว่าพอดีเฮมิงเขาติดธุระเขาไม่ค่อยว่างเขาไม่มีเวลาไงก็ไปเรื่องกุ้งอะไรเขายุ่งยุ่งก็เลยมาทำอินเตอร์เอง
เออ
ทำอินเตอร์แต่แกก็ยังมาตีส่งอะไรพวกนี้กันอยู่ ก็มาทำอินเตอร์ก็ดี
แล้วอินเตอร์ตอนนั้นทางนู้นทางบางกระบือยังเลี้ยงอยู่อ่ะ หรือหยุดหลายกรงแล้ว
น่าจะหยุดไปละเหลือไม่ถึงสองสามกรงทั้งแถบเนี่ยเหลือ
เอางั้นเหลืออยู่สองสามกรงเหรอแล้วตอนนั้นสู้ได้ตอนนั้นสู้ได้ไหมสู้สปีกทางนู้นได้ไหมทางมีนบุรี
เออเหลือไม่เยอะ
ตอนนู้น
ก็ยังสู้ได้อยู่ก็นี่ก็ยังตั้งแต่ปี 2-3 ปีที่แล้วก็ยังบินได้อยู่
อ๋อ
ยังบินได้อยู่เหลืออยู่กรงเดียวก็ยังบินได้อยู่แต่ว่ามันไม่โดดเด่นเหมือนสมัยก่อนไง
แล้วแล้ว อ๋อไม่ได้มาทีเป็นตับเลยนะ
อ่ามัน
เอาแล้วเมื่อก่อนพี่เลี้ยงพี่มีกรงคู่ขาไปอีกคนที่พี่เนแล้วก็เลิกเหมือนกัน
ทะเน เลิกเขาไม่ไหว
เสร็จแล้วพอพี่ไม่ทำอินเตอร์นี่แล้วพี่ไปทำอินเตอร์ที่ไหนนะตอนนั้น
ก็ไปช่วยเลี้ยงไปทำที่นู่นอะไรเขาเรียกอะไรไอ้คลองสามวา
ดีไหมตรงนั้นพี่
ถามว่ามันปีแรกอะเราไม่รู้แล้วสุขภาพไม่ดีก็เลย
อ๋อเพราะว่าพี่เดินทางไกล
เออไม่แล้วมันน้ำหนักลดไปตั้ง6 โล
หมายถึงว่าไป
ไปเลี้ยงที่นู่นเราลดไป6 โลอ่ะแล้ว
เพราะอะไรเพราะพี่ต้องเดินทางไปอยู่นู่นเนี่ยแล้วก็
ไม่ ไม่เดินไปเดินมาแล้วที่บ้านมันมีนกด้วยแล้วก็ปีนั้นนกมันไม่สบายเยอะ
อ้าวแล้วเรา
แล้วมันเครียดหลายอย่างสุขภาพเราไม่ดีมี
อ๋อ
โรคประจำตัวอยู่
อ๋อก็เลยมันหยุดเลิกตอนนี้ก็เลยเลิกแล้ว
ก็หยุดเลยที่โน่นปีนี้ก็ไม่ได้แข่งเลย
ไม่แล้วตอนนี้พี่ก็เลิกเหมือนกันหมายถึงที่นี่ก็เลิกแข่ง
ที่นี่ก็เลิก
แต่ตอนนี้
พักลูก
พี่เทียนเขาเปลี่ยนมาเป็นเพาะลูกนกนะครับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะเจาะเป็นตัวๆเดี๋ยวผมเอาอีกกล้องหนึ่ง ก็เนี่ยให้ดูรูปโอ้โหเนี่ยแค่ตอนสามตัวนี้ก็โอ้โหสุดยอดแล้วนะ แล้วตอนนี้พี่ก็เพาะใครสมาชิกที่อยากจะได้นกสายพันธุ์ดีใส่ห่วงไว้แข่งพี่ก็ยินดีแบ่งสายพันธุ์ให้ใช่ไหม
แบ่งง่ายแบ่งง่าย
ก็มีตั้งเริ่มต้นตั้งแต่ราคาเท่าไหร่
ก็ลูกนกใส่ห่วงก็1,000
ก็ สายไหนก็ได้ใช่ไหม
ลูกนกอ่ะสายไหนก็ได้ว่าฟักให้1,000แต่ไม่ได้การันตีว่าจะต้องเก่งนะไม่ได้การันตีไม่ได้นะวันนี้
เพราะก็ต้องอยู่กรงที่เอาไปลงด้วย
ใช่ทำเลด้วยแล้วน้ำเลี้ยงแล้วก็
แต่พี่ดูว่ามันจะใส่ห่วงได้1
การเลี้ยง
2 3อะไรเงี้ยหรือว่าพี่หรือแต่เจ้าของเลย
ก็แล้วได้ก็ดูสายเลือดที่เราบินใช้ได้อยู่
หมายถึงว่าถ้า มีไกลใช่ไหมหมายถึงถ้าใครเอา1 2 3มาพี่ก็จะเลือกคู่ให้ใช่ไหมหรือมาเลือกเองนะที่นี่ก็ได้
อ่า เลือกได้ก็เลือกเองได้
ราคา 1,000 บาทนะครับโหมันถูกนะผมว่าอาหารนกก็แพงนะแล้วต้องดูแลนะแล้วพี่เทียนดูดิเขาเห็นโหลนกเขาแล้วผมอายแทนหมายถึงอายแทนตัวที่บ้านผมนะโหลผมแม่งยังไม่สะอาดเท่านี้เลย
รู้จักได้
นี่เขาดูแลดูเลยโอ้เอาแล้วเพาะนกพี่นี่ก็คือเพาะได้ทุกสายใช่ป่ะ
ได้ทุกสายได้ทุกสาย
ก็คือถ้าเกิดกติกากันยังไงสมมติถ้าเกิดอยากจะใส่ก็เอาห่วงมา
ใช่ก็ห่วงมา
แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็เดี๋ยวมารอรับลูกนก
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
แล้วติดต่อยังไงพี่เบอร์โทร
ก็081
081
684
684
0425
เบอร์ตรงเลยใช่ไหม
เบอร์ตรงเลยเบอร์ตรง
แล้วเกิดเผื่อรุ่นน้องเขาแบบอยากได้พันนกอยากจะมาซื้อเลยไม่อยากไปเพาะเองพี่มีแบ่งไหม
ก็มี
อย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกผมว่าพวกนกนอกนี้มันอันนี้พันอะไรนะเมื่อกี้อีกทีที่ผม
แวนสมิธเส้น
แวนสมิกเส้นมันเป็นเหล่าพวกนี้มันเหล่า
อ่า คือเป็นนกระยะ500 โล600 โล
อ๋อทางไกลใช่ไหม
กลางๆแหละไกลมันต้องเป็นพันโลแปดร้อยโล
ทางกลาง เอาไม่หมายถึงว่าไกลสำหรับเมืองไทยนะ
เออก็บินได้
เอาแล้วพวกแล้วก็เมื่อกี้บอกมีนกหน่อยตัวอะไรอ่ะ
ทุกเหล่าเดียวกัน
อ๋อ แล้วอันนั้นแล้วก็มีเหล่าของเก่าก็คือของสมพรณรงค์
สมพรณรงค์
มีเหล่าไหนบ้างพี่เดี๋ยวพี่
มันมีที่เล่นเล่นอยู่ตอนนี้ก็มีสมพรณรงค์ของสมพรณรงค์อ่ะจะเยอะหน่อยแล้วก็ เป็นคลาร์
คลาร์ก
กแล้วก็มีจิมบิ๊ก
จิมมิก
จิมบิ๊กนี่สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วมันก็มีเป็นนกสมัยก่อนให้ลูกเก่งให้บินเชียงรายแม่สายสมัยเยปั้งเลี้ยงเรียกแข่งเองอ่ะ
อ๋อ
มันบินแม่สายอย่างเดียวที่สี่ที่ห้าอย่างเงี้ย
แล้วนกสีพี่มีไหมนกสีมีไหมครับ
นกสีก็มีของชูพลของเยชูพล
เป็นพวกอะไรครับ
วิลักกี้
วิตากี้นะใครที่จะชอบวิตากี้ก็ลองมาดูได้เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้เห็นนะ
อ่า
แล้วถ้าเกิดจะติดต่อเนี่ยต้องติดต่อเวลาไหนเวลา8 โมงถึง5 โมงเย็นเงี้ยเหรอพี่
ได้ตรงเนี้ยได้
แล้วเกิดอยากจะเข้าชมก็ต้องโทรนัดก่อน
ใช่ได้ได้ไม่มีปัญหา
แล้วถ้าเกิดไอ้คนถ้าสมาชิกอยากจะสั่งทีเยอะๆอย่างเงี้ยก็ต้องบอกล่วงหน้าใช่ป่ะ
ล่วงหน้าบอกล่วงหน้า
เพราะว่าพี่ต้องเตรียมความพร้อมของนกใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องถ่ายพยาธิตัดโรคอะไรแล้วต้องเข้าให้นกสมบูรณ์อ่ะ เพราะพี่ฟักไม่มียุงยุงไม่มีกัดไม่ใช่มียุงไม่มียุงมียุงก็มีแต่มันไม่โดนยุงกัด
อืม เพราะว่าเห็นโอ้กรงน้อยนี่มาครับดู โอเคนะครับเดี๋ยว